ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเข้าเรื่องออฟฟิศนะครับ ก็อาจจะยืดยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น sector ที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะสนใจนะครับ ภาพรวมในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่า supply นะครับขยับขึ้นเป็น 6 ล้านตารางเมตรนะครับ ความต้องการขยับขึ้นเช่นกันนะครับ 4.7 ล้านตารางเมตรนะครับ Occupancy rate ต่ำลงนะครับ ต่ำกว่า 80% โดยเฉลี่ยเรียบร้อยนะครับ ที่ 77.7% นะครับ ส่วน asking rent ก็ยังเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีโครงการใหม่เพิ่มขึ้น แล้วก็ เป็นโครงการที่เป็นเกรด A ที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ ราคาเฉลี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะโชว์ในแง่ของตัว demand และก็ supply นะครับสองเส้นนี้นะครับ จริงๆเราอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือตัว โครงการใหม่นะครับลบด้วยนะครับตัวอาคารสำนักงานที่ออกไปจากตลาดนะครับ เนื่องจากการ renovation นะครับ หรือว่าจากการขายอะไรก็ตามนะครับ supply นะครับเพิ่มขึ้นสักประมาณ 240,000นะครับ ทีนี้เรามาดูในแง่ของความต้องการที่เป็น absorption rate นะครับ ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันที่ประมาณสัก140,000นะครับ ก็เรียกง่าย ๆว่าในปีที่ผ่านมานะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยเมื่อเราหักลบกลบกันเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ในแง่ของตัว supply เนี่ยเพิ่มขึ้นสักประมาณ 240,000แล้วก็ความต้องการเพิ่มถึงประมาณสัก140,000คือประมาณสัก 60%ของตลาดนะครับ ก็เรียกง่าย ๆ ว่าวันนี้ supply เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าความต้องการเพิ่มขึ้นอาจจะไม่ทัน supply ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราแยกเกรดมาให้ดูนะครับว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นเกรด A B C นะครับ สถานการณ์โดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับ ในแง่ของตัว average asking rent นะครับ หรือว่าตัวอัตราการเช่านะครับ ก็ต้องบอกว่าอัตราการเช่าเองเนี่ยก็ค่อนข้าง stable นะครับ อาจจะมีเพิ่มขึ้นในแง่ของตัวเกรด A เนื่องจากมีอาคารสำนักงานใหม่ๆในเกรด A เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวดันราคาเกรด A ให้เพิ่มขึ้นมากกว่าเกรดอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในแง่ของอัตราการเข้าใช้นะครับ เราก็จะเห็นว่า drop ลงนะครับ ในทุกๆเกรดนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราดูเส้นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ sharply drop หรือว่า drop ลงเยอะที่สุดนะครับ ในแง่การ drop จริงๆเนี่ยนะครับเกรด B ก็จะเป็นเกรดที่มีอัตรานะครับ occupancy rate ที่ตกลงได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือที่สักประมาณ 76%นะครับ ซึ่งก็เชื่อว่า Developer หลายท่านที่อยู่ในเกรด B นะครับ ก็น่าจะอยากทราบว่าจริง ๆ แล้วเกรด B ยังไปได้อยู่ไหม แล้วปัญหาคืออะไรนะครับ โอเคครับ ก็ในระหว่างนี้ขอเชิญพี่อ๋องนะครับ คุณปัญญานะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็พี่หยานด้วยนะครับ ขอเชิญเอาด้วยครับมา โอเคครับพี่ตรงกลางเลยโอเคครับ พี่หยานสองอันนี้พี่ช่วยด้วย
สวัสดีครับ
โอเคครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักคุณปัญญาดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเริ่มด้วยคำถามเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็อยากจะให้ทางคุณปัญญาช่วยอธิบายภาพรวมตลาดนะครับ ในตัวอาคารสำนักงานในปี 2024 นะครับ ว่าโอกาสนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ Key Challenge จริง ๆ คืออะไรนะครับ
โอเคครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปีที่ผ่านมานะครับ 2023 เนี่ย ที่เราเคยเจอกันนะครับตอนนี้อย่างที่เราทราบกันตอนนี้supply มัน over นะครับ ปีนี้เรากำลังจะบอกว่า ของจริงนะครับ ก็คือ One Bangkok อะครับที่ตรงพระราม 4เนี่ย ปีนี้เนี่ยลูกค้ารายแรกเนี่ยจะเริ่มเข้าเดือนมีนาคมนี้ละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตึกเขาเนี่ยจะเริ่ม operation จริงๆเนี่ย full เลยนะครับที่แจ้งมาคือ1ตุลา ถามว่า ในตัวที่เวลา supply มันเข้ามาตรงนี้ครับ ในวิกฤตพวกนี้มันก็ยังมีโอกาสนะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกกันว่ามีการเปิดฟรีวีซ่าเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ธุรกิจจีนนะครับก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้ที่มาแรงที่สุดนะครับ ก็จะมาในรูปของพวกEV charger นะครับ รถไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามานะครับ อย่างล่าสุดที่เรามีทำไปที่ขยายนะครับ ก็คือ BYD นะครับ เรา ธุรกิจก็โตเกือบประมาณเกือบ 4-5 เท่านะครับในการหาอาคารสำนักงาน นะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับในตัว อีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะแชร์เลยนะครับ ก็คือในตัวของลักษณะของ local ที่เป็นเจ้าของที่เป็นคนไทยนะครับ ก็ใช้วิกฤตตรงนี้ครับ ที่เมื่อก่อนอยู่ตามบ้านตามโฮมออฟฟิศตอนนี้ราคาค่าเช่าอาคารสำนักงานลดลงนะครับ ก็อยากขึ้นมาอยู่ในอาคารสำนักงานมากขึ้น นะครับ ถามว่าอยากมาอยู่เพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับ ยังพวก generation ใหม่ๆเนี่ยครับที่เราเรียกว่า talented people พวกนี้เขาดูอาคารสำนักงานเป็นหลัก อยากทำงานอยากทำงานยังไงนะครับ อยากทำงานในอาคารสำนักงานที่ดีนะครับ เพราะนั้นคนก็เลยตอนนี้อยากย้ายขึ้นมาอยู่บนตึก และอยู่ในตึกที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกรด A ก็ได้เป็น A B C ก็ได้ แต่เป็นตึกที่สามารถแบบดูแลได้ดี นะครับ
พี่ถามได้ไหม
ได้เลยเชิญครับ
Insider พี่อ๋องนิดนึงนะฮะ พี่อ๋อง ปีนี้คือ operation ของเขาในบริษัทค่อนข้างดีมากนะฮะ จะถามคำถามง่ายๆว่า ถ้าเป็นในมุมของ Landlord อาคารสำนักงานที่เป็น นิติคอนโดเนี่ย ไอคอนโดออฟฟิศเนี่ย ต้องทำยังไง Landlord ต้องปรับตัวยังไง เพื่อจะให้อยู่รอดในตลาดประมาณเกือบอีก1,800,000 ตารางเมตรที่เข้ามาในตลาด พี่อ๋องพอมีคำแนะนำกับกลุ่ม landlord กลุ่มนี้ไหม
คือต้องบอกอย่างนี้ครับในบ้านเราอะครับมันจะมีอยู่ 2 แบบเวลาเราเรียกกัน แบบแรกเลยครับสร้างมามีเจ้าของคนเดียวเราเรียกว่า single ownership คือเจ้าของคนเดียวเลย ข้อดีคือบริหารคนเดียว เวลามีอะไรตัดสินใจให้เจ้าของตัดสินใจเลย อันนี้เราเรียกว่า single ownership นะครับอันที่2เนี่ยเราเรียกว่า multi ownership นะครับคือเจ้าของหลายคนนะครับคิดง่ายๆเลยเหมือนคอนโดนะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่จำความได้ครับตั้งแต่อยู่ใน field นี้มา 20 กว่าปีเนี่ย ไม่มีอาคารที่สร้างใหม่มาเลยที่สร้างมาแล้วมาขายเป็นคอนโด นะครับอาคารคอนโดเนี่ยคิดง่ายๆครับมีตึกอะไรบ้างก็พวกสาทรธานีสาทรนครนะครับเลครัชดาโอเชียนทาวเวอร์พวกนี้เพราะนั้นตึกพวกนี้จะมีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไป นะครับเพราะนั้นตึกพวกนี้survive ได้ไงนะครับตอนนี้ตึกพวกนี้เริ่มขยับละ นะครับด้วยการที่จะ renovate ออฟฟิศนะครับอย่างเห็นง่ายๆเลยตอนนี้พวกตระกูลสาทรธานีสาทรนครพวกนี้ครับเขาเริ่มลิงก์รถไฟฟ้าเข้าไปเขาเริ่มมีการdevelop ตัวล็อบบี้เปลี่ยนแอร์ใหม่เปลี่ยนลิฟต์ใหม่นะครับ เพิ่มไฟในล็อบบี้อะไรพวกนี้ก็สามารถอยู่ได้แล้ว นะครับแล้วก็ในการที่เขา develop มานะครับอันนี้ผมพูดหมายถึงตึกเกรด B ด้วยเลยก็ได้นะครับเกรด B เกรด C จะอยู่ได้ยังไงนะครับก็คือ เราแค่ improve ตึกเรานะครับคำว่า improve เนี่ยไม่ได้ improve เพื่อที่เราจะรับลูกค้ามาได้นะอันนั้นคือปัจจัยรองแต่ปัจจัยหลักคือเราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่อยู่กับเราอะครับอยู่ต่อเราไม่ได้ย้ายไปอยู่ตึกอื่น อันนี้คือสิ่งที่เวลาเราแนะนำ landlord ตึกเก่า นะครับ
โอเค ต่อเนื่องได้ไหมฮะ ขยี้อีกนิดนึง cost ในการ renovate ตึกที่เป็นคอนโด multi คอนโด multi ownership เนี่ย กับรายได้ที่เพิ่มมาค่า fee เนี่ย จะ balance กันไหม จะคุ้มไหม ในมุมมองของพี่อ๋อง
ก็จริงๆต้องคุยอย่างนี้ครับถ้าคุยกันตรงๆแล้วครับ ทุกอย่างมัน cover หมดไปแล้วครับ ทุนที่คุณซื้อมาเนี่ยมัน cover ไปแล้ว30 ปีที่ผ่านมาตอนนี้คุณ enjoy กำไรไปแล้วครับวันนี้คุณแค่ reborn กลับมาใหม่ นะครับ reborn ก็คือหมายความว่า คุณก็แค่กลับมาเริ่มเดินทางตั้งแต่นับหนึ่งใหม่แล้วก็มา renovate ใหม่แล้วก็เริ่มนับค่าเช่าใหม่เท่านั้นเองครับแต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องอย่าลืมว่า อาคารสำนักงานนะครับตอนนี้ราคาค่าเช่านะครับในการที่เราเรียกว่า multi ownership เนี่ยราคาขึ้นสูงมากนะครับต้องบอกก่อนขึ้นอยู่ประมาณสัก4เท่าเลย เนื่องจากว่ามันไม่มีอาคารใหม่ที่สร้างมาแล้วขายเนื่องจากตอนนี้ developer ทุกรายเนี่ยเวลาสร้างอาคารสำนักงานเนี่ย ขายแล้วมันไม่คุ้มตารางเมตรหนึ่งได้ไม่ถึงแสนเลยเพราะนั้นคนเนี่ยถึงเลือกที่จะทำเป็นคอนโดทั้งหมด นะครับ
ขอบคุณครับ มีพี่ๆผู้สื่อข่าว คำถามพี่อ๋องไหมครับ
สี่เท่านี่สี่เท่าจากอะไรเป็นอะไรคะคุณ
จริงๆจากราคาต้นทุนที่เขาขายกันในตลาดตอนแรกครับ
ค่ะ
เช่นนะครับเช่นตึกหนึ่งเปิด 40,000 บาท
อืม
ตอนนี้เอามา resale นะครับขนาดผ่านไปเกือบ 20-30 ปีนะครับ ขายได้ประมาณเกือบ150,000
อืม อืม
อันนี้คือราคาขายซึ่งไม่ได้มีคนเอามาพูดเยอะเพราะว่าในบ้านเราอะครับมันผ่านมาเกือบ30 ปีแล้วมันไม่มีคนสร้างตึกมาเลยที่เอามาขายนะครับขายเป็น unit นะครับไม่ได้ขายมาเป็นทั้งตึก
ทีนี้ความหมายคือถ้าเกรด B เกรด C เนี่ยต่อให้ renovate สวยยังไงก็ตามค่าเช่ามันจะต้อง attract จะต้องดึงดูดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่าเช่าเกรด A เกรด B ค่าเช่า เกรด A ในทำเลเกรดค่าเช่าเกรด B ใช่ไหมตึก B ตึก C ในทำเลเกรด A ใช่ไหมคะปัจจุบัน
คืออย่างนี้ครับ ผมให้อย่างนี้ดีกว่า
ค่าเช่าเท่าไหร่ด้วยนะพี่
<coughs> ค่าเช่าเนี่ยเกรด A เนี่ยราคาที่เราเปิดอยู่ในนี้เป็นราคาเปิดนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ปิดนะครับ 1,100 กว่า
ไม่ได้ discount ไม่ได้ discount ไม่ได้อัปเดต
ใช่ครับแล้วก็เกรด B เนี่ย840 บาทนะครับแล้วก็เกรด C เนี่ย513 บาทนะครับอันนี้อัปเดตสุดนะครับเป็นราคาเปิดนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับวันนี้คือเรา renovate เพื่อที่จะ คืออันแรกเลยนะครับไม่ให้ลูกค้าที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ย หนีไปจากเรา
อ่า
นะครับให้อยู่กับเราให้ได้ในขณะเดียวกันครับก็ คนที่อยู่โฮมออฟฟิศนะครับถ้าเขามี budget ไม่เยอะเขาก็จะเลือกที่มาอยู่ตึกเกรด C ก่อน
อืม
แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปเกรด C ก็จะอยากขึ้นไปอยู่ตึก B แล้วก็ไล่ไปอยู่ตึก A ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอ๋อฮะราคาเปิด840กับ513แล้วราคาปิดจริงๆเท่าไหร่คะ
โอ้โห จริงๆอันนี้ต้องบอกขึ้นอยู่กับ occupancy ของแต่ละตึกครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าถ้าทุกตึกอะครับตอนนี้ average อยู่ที่ 77% นั่นหมายความว่าเรามี mean ให้กับตลาดละถ้าเกิดตึกไหนที่ออกยังไม่ถึงตึกเท่ากับเรา
อ่า
ทุกคนต้อง survive ให้ได้ครับ
ถามใหม่ discount กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
เมื่อกี้จะบอกแล้วครับ 5-10% โดยประมาณใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ครับ landlord ก็จะอยู่ เนื่องจาก เวลาเขาสร้างตึกมาเขามีต้นทุนสูงนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ discount ในรูปของราคา
อืม
นะครับตอนนี้ก็จะมีการที่เราเรียกว่าเอาพวก rent free เข้ามาช่วยนะครับอยู่ฟรีไปกี่เดือนอยู่ฟรีไปกี่เดือนนะครับตอนนี้บางรายครับมาสเกลใหญ่ๆเนี่ยครับเปิดหน้าตั๋วจ่ายหน้าตั๋วแพงมากแต่จริงๆอาจจะได้อยู่ฟรีปีหนึ่งก็มี6
อืม
เดือนก็มี
อืม
ครับ
ผลของการแข่งขันสูงตอนนี้ให้อยู่ ปีจริงๆ1 ปีนานสุดแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ที่เราเจอมาก็เกือบ1ปีครับ
เกือบ1 ปีใช่ไหม
ใช่ครับในสเกลใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ
ถามในสามเกรดเลยนะคะ A B C เนี่ย Red Ocean ของแต่ละ sector เป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ต้องถามพวกเรานิดนึงเวลาเราอยากได้อาคารสำนักงานทุกคนอยากไปเกรด A อยู่แล้วครับแต่ต้องดูว่า capability ของแต่ละบริษัทเนี่ยได้หรือเปล่า
อือฮึ
เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเกรดมันจะมี target ของแต่ละกลุ่มอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากลุ่มไหนที่ขยับเร็วกว่ากัน
อือฮึ
นะครับ
ตอนพี่จั่วหัวมาว่า One Bangkok จะเป็น game changer ของปีนี้ตลาดออฟฟิศอย่างไร
เพราะว่า supply ที่จะเข้ามา 150,000 ตารางเมตรครับอันนี้จะเป็น game changer คือหมายความว่าถ้าลูกค้ารายไหนอย่างเช่นตอนนี้ที่เขาออกมาออกข่าวว่าตอนนี้เขา pre-lease ไปเกือบ 60-70% แล้วอะครับของตึกหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ เขามองเกมว่าถ้าเกิดใครใช่ใครกำลังจะขยับได้เร็วกว่าคนนั้นก็จะได้เปรียบครับ
อ่าฮะ
มันเป็นการช่วงชิงกันมากกว่า
อืม
นะครับ
แล้วคนที่มีอยู่เดิมฮะเกรด A ที่มีอยู่เดิมนี่มันเลือดสาดยังไงบ้างอะ
เลือดสาดตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกเพราะว่าต้องบอกพี่อย่างนี้ครับก่อนโควิดเนี่ย occupancy rate ของตึกเกรด A ครับมันเกิน 90% แทบทุกตึกนะครับ
มันน้อย supply น้อย
ตอนนี้ใช่เพราะ supply น้อยแต่พอหลังโควิดมา supply ตอนนี้เริ่มสร้างเข้ามา ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้อง aware ก็คือเราจะอย่างที่ผมบอกไงครับ renovate หรือต้องหาอะไรเข้ามาเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้ารายเก่าไม่ให้เขาย้ายออกไปจากตึกเรานั่นคือการอยู่รอดของตึกเกรด A ที่มีอยู่แล้วในตลาด แล้วก็รวมไปถึงราคาที่เขาเนี่ย ดิ่งขึ้นไปตอนเราจะใช้คำว่าดิ่งพุ่งขึ้นไปตอนช่วงก่อนโควิด
ค่ะ
ตอนนี้ต่อสัญญาครับมันอยู่ที่เวลาละใครหมดสัญญาเมื่อไหร่แล้วก็ จะลด discount ให้เขายังไง ครับ
ลูกค้าทองคำคือลูกค้าเช่าใหม่หรือลูกค้าย้ายออฟฟิศคะ
จริงๆต้องมองอย่างนี้ครับตอนนี้ลูกค้ามองเขามองอย่างนี้ครับตอนนี้ถ้าเป็นตึกใหม่ครับไม่ว่าทองคำหรือย้ายออฟฟิศอยากได้หมด
อืม
ไม่คือต้องเอาให้เต็มก่อนนะครับไม่ว่าทองคำหรือใครอยากย้ายมาคือเวลาเราแนะนำเจ้าของตึกอะครับตอนนี้ใครเหยียบขาเข้ามาในตึก
อืม
เอาหมด ถ้าไม่ต่อราคาน่าเกลียดนะครับเขาให้มาแล้วจริงๆถ้าเป็นกู๊ดเนมตอนนี้ก็ยิ่งได้เปรียบ นะครับ
ถามแทนคุณพี่นะ
ค่ะ
เห็นคุณพี่ถามเยอะละ
อนุมัติอนุมัติ
โอเค ในมุมมองพี่อ๋องครับ ออฟฟิศเกรด A ที่ราคาค่าเช่าสูงสุดตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ตอบได้ไหมคำถามนี้หนึ่งนะฮะ ตึกไหนด้วยครับพี่
โอเคตอบได้ครับตอนนี้ราคา asking นะครับแพงสุดยังเป็นอยู่ที่เกสรครับ 1,600 บาท อันนี้เขาเปิดเป็น overall ก่อนนะครับ 1,600 บาทอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่า ถ้าเกิดอยู่ในทำเลที่ดีนะครับอย่างที่บอกที่เราเรียนกันมาคือ location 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 นะครับ3ตึกออฟฟิศที่ตอนนี้ popular อยู่เล่นตัวได้อยู่นะครับจะมีอันที่1คือเกสรนะครับอันที่2เนี่ยก็คือปาร์คเวนเจอร์นะครับที่อยู่ตรงสี่แยกตรงวิทยุที่มีโอกุระโฮเทลอยู่นะครับอันที่3เลยครับที่ออกดีราคาดีก็คือพิรัตเอ็มควอเทีย นะครับ3ตึกนี้ที่สามารถทำไปได้ล้อทั้งราคาแล้วก็ occupancy rate ครับ
หมายถึง1,600บวกลบ
บวกไม่มีบวกแล้วครับลบอย่างเดียวครับ เพราะว่าอันนี้บอกเปิดแพงสุดก็เลยให้ราคาแพงสุดครับ
สักคำถามหนึ่งเนอะคำถามสุดท้ายเมื่อกี้พี่อ๋องพูดถึงเรื่องของ ตัวผู้เช่าใหม่ๆที่เข้ามานะครับที่เป็นจีนเป็น EV อะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะให้พี่อ๋องช่วยขยายความนิดนึงว่าผู้เช่าใหม่ที่เข้ามาเนี่ยครับเป็น business sector ไหนบ้างนะครับที่น่าจะเป็น target ในปีนี้นะครับ
Target ในปีนี้อย่างที่บอกนะครับพวก charger ต่างๆพวกพลังงานนะครับ EV charger รถนะครับที่ชาร์จทุกอย่างที่เกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับ sustainability พวกนี้มาหมดนะครับ อันที่2ที่มาเลยก็คือ health and wellness นะครับอันนี้มาแน่นอนนะครับเพราะว่าคนหลังจากโควิดก็ยังตอนนี้ถ้าเห็นดีๆคือคลินิกพวกทำหน้าอะไรพวกนี้ขยายกันรุนแรงมากๆรวมไปถึงพวกนี้เขาจะหาออฟฟิศด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ขอเสริมแล้วกันนะครับคือเรื่องที่เกี่ยวกับ sustainability ต่างๆพวก ESG ซึ่งเดี๋ยวพี่เอกเขาจะขึ้นมาเกริ่นนะครับว่ามันคืออะไรจริงๆตอนนี้ที่หลายบริษัทมีการ move เยอะๆอะครับปัจจัยอันหนึ่งเลยคือเขาจะได้ policy มาจากเมืองนอกนะครับให้ตอนนี้ครับทุกคนจะต้อง aim ไปเรื่อง sustainability นะครับหรือบริษัทเนี่ยต้องมี aim เรื่อง net zero carbon ในปี 2030 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดการที่ไหนๆเนี่ยเราต้อง aim แล้ว ถ้าเราจะไป develop ในบริษัทเราเลยเนี่ยมันต้อง reorganize ยาวคนก็เลยเลือกที่จะย้ายออฟฟิศเพื่อที่ไป re กับตึกใหม่ นะครับแล้วตึกใหม่เนี่ยก็จะมีทำเรื่อง sustainability ESG เดี๋ยวจะให้พี่เอกมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร ครับ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวยังไงลำดับถัดไปขอเชิญพี่เอกนะครับครับผมครับครับ
ได้ขอบคุณนะครับ
ใช่ ใช่ พี่นั่งอยู่ก่อนก็ได้พี่เอกเชิญครับ โอเคก็เป็นคำถามต่อเนื่องจากที่พี่อ๋องพูดเมื่อสักครู่นะครับก็อยากจะให้พี่เอกอธิบายเรื่องเทรนด์ ESG นะครับว่ามันสำคัญยังไงแล้วก็กระทบกับตัวตลาดของออฟฟิศยังไงบ้างนะครับ
ครับ ก็จริงๆ เราพบกันเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราได้ forecast หรือ foresight มาว่าปีนี้จริงๆ แล้ว ช่วงปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของพื้นที่สำนักงานค่อนข้างเยอะอย่างมีนัยสำคัญเลย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เห็นว่า occupancy rate มันตกลง มีส่วนครับ มีส่วนสำคัญ เช่นเดียวกันครับ ปีนี้ก็จะเหมือนกันครับ มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบพื้นที่สำนักงานนะครับ ลงไปอีกนะครับ เปลี่ยนแปลงเนื่องจากความผันผวนของตลาด รูปแบบของออฟฟิศก็จะเปลี่ยนไปในเชิงของ flexible มากขึ้น เปลี่ยนไปในเชิงของ activity base มากขึ้นนะครับ เพื่อตอบรับการทำงานแบบไฮบริด พื้นที่สำนักงานครับก็จะลดลงนะครับประมาณ 20-30% นะครับ อันนี้โดยเฉลี่ย ในขณะที่ในต่างประเทศเองก็อาจจะลดลงไปถึง 40% นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่โดยรวมของ demand นะของตัว demand เนี่ยครับของลูกค้าเนี่ยจะลดลงนะครับ ขณะเดียวกัน มันถูก push มาเหมือนที่พี่อ๋องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเริ่ม push ละว่าจะต้องเป็น net zero เป็น carbon neutral สิ่งที่เขาทำได้ที่สุดก็คือเข้าไปอยู่ในตึกที่เป็น green building นะครับ ปัจจุบัน green building ของประเทศไทยเนี่ยมีประมาณแค่ 23%จากพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ในอีก 4 ปีข้างหน้าจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1.8 ล้าน ตารางเมตรนะครับ อีก 19 ตึก ถามว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ที่ถามคำถามแรกว่า แล้ว มันจะล้นตลาดไหมนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราใช้รูปแบบความคิดเดิมว่าเรามีเกรด A B C นั้นล้นครับ นะครับ supply ล้นตลาดแน่นอนครับ แต่ว่า ในส่วนของ Green Building ถ้าเอาเป็น ไม่ใช่เกรด A B C นะครับ เป็น Green กับ Non Green นะครับ เรายังมีdemand ค่อนข้างเยอะนะครับ supply ยังขาดอยู่ เพราะปัจจุบันอย่างที่เรียนให้ทราบว่าอาคารที่เป็นอาคารเขียว อาคารที่เป็น ESG เรายังมีไม่ค่อยเยอะ เราเห็นได้จากปีที่แล้วครับ มีการย้าย มีนโยบายจากต่างประเทศย้ายอาคารย้ายพื้นที่สำนักงานเข้าอาคารที่เป็น Green Building มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพาร์คสีลมวันแบงคอกนะครับ ปีนี้จะเห็นภาพอย่างนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเทรนด์ของปีนี้นะครับมีอยู่ 3 อย่าง สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบพื้นที่สำนักงานที่มีความ flexible มากขึ้น ลดขนาดพื้นที่ นะครับ เปลี่ยนแปลงเป็น activity base นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่ง เขาจะมองหาอาคารที่มีเรื่องของ co-working space ด้วย เวลาที่มีการขยับขยายโตขึ้นก็สามารถไปเช่าได้นะครับ เลิกสัญญาได้ง่าย อันที่ 2 ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ESG สำคัญนะครับ environmental social governance มีบทบาทสำคัญหลังจากที่เราไปเซ็นสัญญา COP26 ด้วยนะครับ ในต่างประเทศเอง neutral ก็ประมาณ 2030 เหมือนที่พี่หยองบอกนะครับ ภาคในเมืองไทยเองนะครับ ที่เขาตลาดหลักทรัพย์ก็ถูกกำหนดกฎเกณฑ์ว่าอยู่ต้องมีอาคารสีเขียวนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นรูปแบบของอาคารนะครับ หรือพื้นที่สำนักงาน ถูกเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เพราะหลังจากนี้เองเนี่ยทั้งบริษัทไทยบริษัทต่างชาติก็จะ move ไปทางด้านนี้ค่อนข้างมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการก่อสร้างการออกแบบ เรื่องของ environmental เรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของ carbon footprint นะครับในการคำนวณ เรื่องของ พื้นที่ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันนะครับกับทุกคนทุกผู้ เรียกว่า inclusiveness นะครับทุกเพศทุกวัยนะครับก็จะเริ่มมีบทบาทเข้ามานะครับและอย่างสุดท้ายเองจริงๆแล้ว เป็นตัวที่ drive มาพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงคือเรื่องของการทำบริหารทรัพยากรอาคารหรือ facility management ในตัวอาคาร ที่เริ่มใส่ใจไม่ใช่แค่เฉพาะตัวกายภาพครับ ตัวของคนตอบโจทย์ work life balance ในตัวอาคาร เราเห็นได้ว่าอาคารสำนักงานสมัยใหม่ ไม่ได้มีเพียงแต่พื้นที่สำนักงานอย่างเดียว มีร้านค้ามากขึ้นเป็น mixed use นะครับ มีหลาย ๆ อาคารมีฟิตเนสนะครับ หลาย ๆ อาคารเริ่มมี เขาเรียกว่า สถานบันเทิงที่เป็นหลังจากเลิกงานหรือ after work นะครับเพื่อตอบโจทย์ การใช้ชีวิตของคนนะครับในไลฟ์สไตล์ของ Gen Y และ Gen Z มากขึ้น การบริหารจัดการเน้นเรื่องของ experience หรือประสบการณ์ผู้ใช้งานนะครับมากขึ้น เพราะฉะนั้นตึกที่เริ่มมีงานด้าน facility management เข้าไปเนี่ยจะมีบทบาทนะครับจะดึงดูดพนักงานหรือดึงดูดลูกค้าเนี่ยได้มากถึง 15-20%นะครับอันนี้จะเป็น report จากในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอาคารสำนักงาน ในเทรนด์อนาคตที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ครับก็เลยมองเห็นว่าจะมีอาคารที่เน้นด้าน ESG มากขึ้นนะครับเน้นเรื่องของการพูดถึงเรื่องของ Carbon Footprint Carbon Reduction มากขึ้นครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ ก่อนที่ จะไปส่วนถัดไปนะครับ ผมมีอีกสักคำถามหนึ่งนะครับ คือจริงๆใน2-3 ปีที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่อง co-working space ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่ตัว occupancy rate มันลดลงนะครับ ก็มีหลายสำนักงานที่พยายามเอา co-working space เข้าไปใส่ในตัว office แทนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเทรนด์นี้ยังอยู่ไหมนะครับ แล้วก็อนาคตจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ
เทรนด์นี้ยังอยู่ครับ ต้องบอกเลยว่าเทรนด์นี้ยังอยู่ เพราะเป็นตัว absorb การผันผวนได้ค่อนข้างดีนะครับมีรูปแบบของการเช่า ที่ flexible ไม่ต้องลงทุนก่อนนะครับไม่ต้องมีสัญญาระยะยาว หรือไม่ต้องมีการก่อสร้างนะครับก็ถือว่ายังไงก็มีเชื่อว่านะครับเหมือนเทรนด์ในต่างประเทศ co-working space จะเริ่มมีในทุกๆตึกนะครับเพื่อรองรับทั้งภายในตึกเองนะครับเวลาที่ มีการเติบโตของธุรกิจอาจจะไว้รองรับสำหรับการขยายตัวนะครับหรือแม้กระทั่งการลดลงการหดตัวของพื้นที่สำนักงานนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ